เรียบร้อย ตัวใหญ่ด้วย กัดลูกปลาเห็นเลย เอาละครับ สักครู่ ใหญ่นะครับ ตัวนี้โอ้โห ตัวเท่าแขนเลย ยาวศอกหนึ่งพอดีเลย สวยงามครับ อันนี้เป็น เห็นไหมฮะกบที่ผมประกอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ อย่างสวยเลย เอาแล้ววันนี้ โอเค ไม่แห้วแล้ว นึกว่าจะแห้วแล้วครับมาตั้งแต่หกโมงเช้า อันนี้ก็ปลาไปจะเก้าโมงแล้ว เพราะคนเขาเยอะนะครับนะครับ เต็มอ่างเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้ก็ นี่ก็หน้าดินครับ ครับ กบยางครับกบยางทำเอง กบยางริมห้วยนะฮะตัวนี้เป็น ทรงหยดน้ำครับ ก็ก็ตีปลอมอยู่ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กบยางครับสุดยอดครับ